แฟนตัวยงเปแอสเชทีมดังจากลีกเอิงหัวใสตีตั๋ว VVIP ดูบาร์เซโลนาลงเล่นในศึกลาลีกาสเปนแบบไม่เสียสักบาท แต่เสี่ยงชีวิตนิดหน่อย ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ซึ่งเกตาเฟอันดับ สิบหก ของตารางเปิดบ้าน เจ้าเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทีมจ่าฝูงไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง แต้มบาร์ซ่าเก็บเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสาม คะแนนนำเป็นจ่าฝูงต่อไปนำเรอัลมาดริดอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ขณะที่เกตาเฟ่มีเป็น สามสิบเอ็ด คะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับ สิบห้า ของตาราง เกมดังกล่าวมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งตกเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากหลังจากที่พวกเขาสวมเสื้อมาเซนและปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสและปีนขึ้นไปบนยอดไม้เพื่อชมการแข่งขันลาลีกาแบบที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทวีรกรรมของชายทั้งสามคนทำให้แฟนลูกหนังเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิ แผนการเล่นของชาบีไม่คุ้มค่าพอที่จะเสียเงินซื้อตั๋วเข้ามาดูปีนต้นไม้ทั้งต้นเพื่อดูเราเสมอเกตาเฟฉันต้องหัวเราะและโชคไม่ดีสำหรับทั้งสามคนพวกเขาไม่เห็นอะไรมากนะเนื่องจากเกตาเฟและบาร์ซ่าเสมอกันแบบไร้สกอร์